สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Lancer ex นะคะ เครื่องยนต์ พันแปด เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ภายในนะคะแนวสปอร์ตนะคะ เป็นภายในสีดำนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ กุญแจปิดสตาร์ทค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถซีดานสี่ประตูสภาพสวยเครื่องแรงนะคะ ขับดีขับมันนะ แนะนำไปรถคันนี้เลยนะคะ เป็น หนึ่งจุดแปด จี แอล เอส ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ รถสวยเครื่องแรงสภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ผ่อนสบายๆแค่ ห้าพัน บาทเองค่ะ Mitsubishi Lancer ex นะคะ หนึ่งจุดแปด จี แอล เอส เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ